สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้กะวันพฤหัสที่สิบห้าสิงหาสองห้าหกเจ็ด ก็สิมาตามแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของปู่ขุนกันเนาะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายแล้ว ปูเลขเล่าคือแม่นคักแต่ปู ปาดฟันฟันเจ็ดสี่เข่าเจ็ดสี่ตรง แม่นบ่ปู ปาด
เก้าสองอันนี้เขาถึงหมดกันเก้าสอง
ครับเก้าสองกับเข่าปูปูลงซาโพด ปูลงซา
มันหลายอันเนาะ
ปูลงซาผมล่ะมิตรได้อัน มิตรได้สรุปเอาเลยบ่ได้เฮ็ดเป็นคลิปเลย ปูลงซาโพด
มันมันคำนวณช้า
มันปูลงสวยบัดนี้ปูลงสวยบัดผมก็ลงบ่ทัน
มันหลายอย่าง มันคำนวณหลายอย่างอันนี้ ลองเฮ็ดเล่านั่น
ผมก็ลงบ่ทันบัดนี้ผมก็ได้สรุปเอาโอ้เจ็ดปูฟันเจ็ดสี่เข่าเต็มๆเลยเลขเล่าเมื่อคืนนี่แหม
มาเอาเลขไทยติ
เอารัฐบาลไทยละปูโค้งสุดท้ายล่ะ มืออื่นกับมือรวยล่ะ เรียกเล่ามืออื่นพุ่นละปู มันก็ออกมือเดียวกันเนาะปูเนาะ
อืม
ออกมือเดียวกันเวลาก็คิดหน่อย เวลาหน่อยก็จะได้สรุปเอาละครับพัดลงประท่าน
วันที่สิบหกนี่มันตรงกับวันหยังวะ สิบหกก็ตรงกับวันศุกร์เนาะ
วันศุกร์เหรอครับเรียกออกวันศุกร์เหรอปู เรียกออกวันศุกร์แล้ว อันนั้นปูคำนวณนั่นรัฐบาลไทยป่ะครับมัน
ศุกร์บ่อันนี้ของเรา ของดาวโจรของเราหน่อย
เล่าจนเล่าหน่อย
เราภาษา
เล่าพัฒนานี่ละปูมันจังอันนั้น คน คนส่วนมากเขาเจ้าคิดเล่น สื่อตะเล่าพัฒนานะครับกับรัฐบาลไทย โค้งสุดท้ายมา
เอาโค้งสุดท้ายนะมันมีอันเดียวนึงนี่ข่อยปล่อยอันเดียวนึง
ครับเอาชุดเดียวละปูแคนๆนี่ละ
ไทย ชุดเดียวเลย ปล่อยชุดเดียวนึง ข่อยว่ามันเจ้าบ่ปัญญาเพชรบ่มาดอกเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาแล้วปูมันบ่มีเวลา พาย้ายไปฟอกไตก็อาทิตย์หนึ่งก็สองเที่ยพุ่นน่ะปู อาทิตย์หนึ่งสองเที่ยพุ่นน่ะไปโรงพยาบาลนะ เวลาบ่มีบ่ได้ใครลงคลิปพร้อม
ลูก
รัฐบาลไทยผมบ่ได้แล่นหาเลยเพราะว่าบ่ว่าง อาทิตย์หนึ่งก็สองเที่ยล่ะ
ไว้ใส่เนาะอืม อยากนอนก็อยากนอน <laughs> ว่าจะนอนใช้เงียบจะกัน
เนาะ เอา
จังเขียน อันนี้ว่า
ครับ เอาพี่น้องถ่ากันได้ปูเบิงอยู่ ปูไทยไว้อยู่ตัวน่ะ โอ้แสดงว่าปูไทยไทย เอฟ ซี ส่งให้ เอฟ ซี ตัวน่ะ
ส่งให้ลูกศิษย์อยู่
ครับ
ทางอุบล
อืม โอ้ปูไทยส่งให้ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ อ่ะพี่น้องเบิ่งน้ำกัน
เอาเหล็กวิ่นปะ
ลงไปรถปู
ลงแล้วนะว่าต้องวิ่นนะ
ครับ
มันวิ่นอยู่นี่แล้วมันส่วนมากเขาเทียมันถือจับพอถือกันมันได้วิ่นได้วิ่งได้อยู่
บ่ผมว่าปูลงไปรถเลขวินไหม
อืม
ค่าเพิ่นบ่มักก็ให้เพิ่นวินเอาจังซี่นะ
เออของรัฐบาลเด้อนี่เด้อ
ครับ
วันที่สิบหกแล้วเนาะ
บ่แม่นลาวพัฒนาปาดลาวพัฒนาปู เข้าตรงๆสองมืองวดติดล่ะ
งวดนี้ก็จะเข้าอีกอยู่
โอ้งวดนี้ปูมั่นใจไว้เข้าอีก
ติดตามเลย
โอ้มื้อ มื้ออื่นปูสิลงตอนใดตอนยามมื้อเช้าบ่
เจ้าใส่ที่ลงมันเอาลงซุ้มนี่หมดกันยังมาเศร้าผลละ
มื้ออื่นพุ่นติ
อืม
คือแม่นแต่สนอกเน้นตัวเดียวเจ็ด
รัฐบาล
ฟันตัวเดียวเนาะเจ็ดสี่อยู่นี่แม่เรียกออกก็ออกเจ็ดสี่
สิบหก สิบหกโสโค
เอาพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ ขี้เมารัฐบาลไทยยังเว้าเลี้ยงเรียกเล่าอยู่กับธรรมดาแหละพี่น้องเรียกปูมันแม่นเขา
โส โค
เขาตรงๆสองมือติดล่ะ ลาวพัฒนาก็ได้ อดเว้าบ่ได้
โสโคอันนี้ก็จักสิซื้อได้บ่ได้ด้วยนี่ปล่อยไปตะโดนแล้วนี่
หืม ปูคือวางสันเนาะบาดเนาะ
ปล่อยไปตะโดนแล้วนี่
เอา พี เอฟ ซี ปัญหาได้ปู มันมีสองทางมันหลายสองทางที่หาอยู่
สองห้าหกเจ็ด สองห้า หก นางรัดลอตเตอรี่อยู่ตั้งแต่มือปล่อยเลขออกที่แรกเท่าปานนี้ว่าท่านใดอยู่เลขจุ่มนี่ ประกาศเอาทำแห่งว่ามา
ประกาศก็ยังบ่มาที่ปู
ว่ามี ยังว่ามี
ตัวเด้อโอ้ย
สิบหกสก ปล่อยตะกอนบ้านก้อนเมืองคนคนนี้นี่ปล่อยออก YouTube นี่
ของปูก็
เจ้าหังว่ามาซื่อๆนี่
ของปูก็ศูนย์ตัวนี้บ่มีศูนย์ เลขก็เจ้าเลขจอมปลวกอันที่ว่าจอมปลวกคือพระอันแม่ปู
อืม
ปาดคนอุบาทอุเบียแต่ปันไหลไปขึ้นน้ำนี่
ข่อยบ่ได้เขาเบิ่งข่อยคาดแต่เหตุของเจ้าของบ่ได้เบิ่งของผู้ใดปานใดสอง
คนไหลไปขึ้นน้ำนี่
เลขวิ่นบนรางเด้อพี่น้องนี่เด้อสองสาม
มันก็
สาม สี่
มันสิมีบ่มีของปูบ่ที่ตรงของเขาเจ้าบ่
ห้า เจ็ด
โอ้ยมันตรงกันอยู่ปูกับของเจ้าหันจับคู่
หาเอาเด้อพี่น้องเด้อ พยายามหาเอามนหาให้ได้เด็กชุดนี้เก่งนี่ว่าบ่บอกเด้อ <laughs> มนหาให้ได้เอาเด้อ
เลข เลขวิ่นบนรางได้พี่น้องเด้อ
วิ่ง
พี่น้องเห็นบ่น้อเดี๋ยวแอดสิซูมให้ตัวใหญ่ให้เบิ่ง คันบ่มักปูจับคู่เฮาก็วิ่นเอาอยู่ในของปูหั่นล่ะหั่น
เลขวิ่ง
วิ่นเอาของปูหั่นล่ะ ก็บ่หลายตัวได้มีหกตัว
หกตัวกัน
ศูนย์สองสามสี่ห้าเจ็ด วิ่งห้ากับศูนย์บนล่างได้พี่น้องเด้อ วิ่งห้ากับศูนย์บนล่าง โอ้ยปูกลมให้ที่หาได้พี่น้องเด้อ มักอยู่มักน้ำปูอยู่มักหา แต่ เอฟ ซี มักตัวใดก็เรียกเอาจัดเอาอยู่ในหกตัว
เลขขึ้นนี่ขึ้นว่ามันสิกันหมดอะไรเนี่ย
อืม
จับกู
ปูคือบ่อน้ำเงินปู
โอ้ลืมเข้าเดี๋ยวสีแดงเขียนอีก
สองห้า
ห้า สามสี่
เออสามสี่เออปูเขียนห่างสั่นละ เอฟ ซี ว่าอยู่ปูเขียนติดกันโพด
โอ้ยสามเจ็ดตัวนี้ เมื่อท่านเอามาผีก็ได้ สามเจ็ด โอ้ไปแล้ว สามเจ็ด สามเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์ ถ้าเทียมันมาสามตัวเนาะมักกะจัดเอาเด้อ
ครับแมนอยู่ครับ มันโบแน่เป็นไปได้ไหม
ผู้ลางคนก็สิว่าถ้าสองตัวก็ยังบ่ถือ <laughs> เขียนให้ไปซื้อดอกมักกะเอาบ่มักกะปล่อยไปโลด <laughs> อืม
แมนอยู่ปู บ่มักก็ปล่อยไป
สาม เออ ถ้าเทียบ
ถ้ามัน ถ้ามันตรงเลขในใจเฮาค่อยจัด
เออจังจัดเอา ที่ว่าถ้าสามตัวยังมาให้ว่าถึก <laughs> ที่ว่าให้ถึกยังไงหอด <laughs> สามตัวอยู่ว่า ของปูก็ง่ายเลี่ยอยู่เด้อคน <laughs> เลขสามตัว กลมให้ตัวเดียวเลยเด้อฟันตัวเดียวเลยเด้อ
โอ้ ปูกลมให้ตัวเดียวคือหาศูนย์นะ
กลับเอาในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวนี้เก่งหมดนั่นแหละสามตัวนี่จัดเอา ฟันตัวเดียวหลด หาเอาให้ได้ เลขคู่นี่กลุ่มนี่ ไปเลขสุดเดียวนึงมัน มันหายากพอรัฐบาลมันหากินยากเดี๋ยวนี้
อืม
หาลอตเตอรี่ก็ยาก
ครับ เอาพี่น้องบาทนี่
นี่เด็กจ้ะ
แคปหน้าจอนะครับเด้อ แคปหน้าจอ ชัดเจนดีอยู่ดอก ที่มี ปูให้เป็นบนล่างได้พี่น้องบนล่าง ส่วนเลขวิ่นของปูนี่ที่มีศูนย์ สองสามสี่ห้าเจ็ด
เอาไปจับเอา
ครับถ้าบ่มักปูจับคู่ก็เข้าก็จับเอา
เอาไปวิ่นเอา
ครับปูจับคู่ให้ก็สองห้าสามสี่ สามเจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ด สี่เจ็ดปูกลมให้คือหาศูนย์ตัวเดียวได้พี่น้องเด้อกลมให้แบบนี้ละเมื่อคืนนี่ก็เลย เจ็ดสี่เลขเล่าก็เลยกลมเม็ดเดียวของสี่ละนี่ ส่วนเลขสามตัว เจ็ดห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์สามห้าศูนย์โอ้เลขตัวเดียว ห้าศูนย์คือเก่า เนาะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าพี่น้องบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับเอาก็จะลืมเลขที่กระเจ้าดังๆมา ที่กระเจ้าไปเอาอยู่หนองบัวเลขปูกับเลขปูกับติดเด้อ กระเจ้าได้ศูนย์เจ็ดตัวเดียว
ที่
นี่เลขปูก็มีนี่
นี่ก็จับเอา
เออเอออันเขียนลงไอเขียนลงได้เลขปูก็มีศูนย์เจ็ด อันนี้เลขฝากเลยพี่น้องนี่เลข เลขเลขเลขหนองบัวนี่
ฝากไว้
เออฝากไว้เพราะว่าเลขปูก็มีนะก็ผมมีเขียนลง
มันวิ่นมันไม่ เขียนลงไปหลด
ก็ผมมีเขียนลงเลขปูก็มีนี่ศูนย์เจ็ดนี่เห็นบ่นี่มันตรงกันกับเลขกระเจ้า
เขียนลง
เลขจอมปลวกกระเจ้าแม่ปูเลขจอมปลวกกระเจ้า เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อมา
เอา ผู้ผู้ว่าอยากให้ไล่ศูนย์พุ่นเนาะ
โอ้ ตาเลขวิ่งก็ยังเงินหากับศูนย์เนาะปูเนาะ
เออ เอออยากให้ไล่ศูนย์
อืม
อยากให้ไล่เอาหมดเลยศูนย์ศูนย์
เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดก็เข้ากับพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพานเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาดูเรื่องแห้งปังๆกันการนมัสการปูครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม